ไม่มีรอยเย็บอะรีวิวที่อื่นๆเขาจะมีรอยเย็บเป็นเหมือนรอยตะขาบค่ะแต่ที่เนี้ยคือไม่มีรอยเย็บเป็นตะขาบอะเป็นแค่รอยเส้นเพื่อเราทำที่เนี่ยกับคุณหมอชลธิศมาแบบ10 ปีตาก็ยังเหมือนเดิมตาก็ยังแบบยังสวยอยู่เหมือนเดิมสวัสดีค่ะหญิงเบสนะคะจากช่องหญิงเบสเมาส์มอยค่ะมาทำตาค่ะสาเหตุที่มาทำตานะคะเพราะว่าตอนแรกเลยคือเราเคยทำตามาแล้วแต่ว่าเป็นการแบบเย็บ3จุดแล้วว่ามันหลุด จริงๆหลุดตั้งแต่แบบเกือบแรกๆเลยก็กลายเป็นแบบตา3ชั้นตอนนี้เป็นตา3ชั้นทั้งสองข้างเลยบางวันก็มี4ชั้นด้วยซ้ำไป อันนี้คือแบบแต่งหน้าน้อยตามันก็เลยจะดูเห็นชัดเลยว่ามันมี3ชั้นนะคะ แต่ถ้าบางคลิปอะเราแต่งหน้าเยอะหน่อยแบบเหมือนมีขนตามันก็จะแบบเหมือนปิดความ3ชั้นไปได้นี่อันนี้จะแต่งหน้าเยอะหน่อยแต่ว่าก็ยังเห็นว่าเป็น3ชั้นอยู่แต่ว่ามีขนตาไงคะมันก็เลยดูเหมือนแบบเฮ้ยมันเนียนๆแต่มันจะมีคลิปที่เบสต้องติดตา2ชั้นด้วยคลิปนี้จะติดตา2ชั้นจะเห็นชัดเลยว่ามันเป็นตาแบบ2ชั้นชัดเจนเราก็เลยมองว่าถ้าเกิดเรามีตา2ชั้นที่ชัดเจนแล้วก็คมอ่ะมันน่าจะคมชัดแล้วก็สวยกว่านี้อะค่ะก็เลยตัดสินใจว่าอยากทำแล้วด้วยความที่เราอายุเยอะแล้ว31ซึ่งตอนนี้ก็แบบเหมือนหนังตามันเริ่มหย่อนไปนะคะทุกอย่างมันก็แบบอาจจะเหี่ยวไปบ้างเนาะก็เลยอยากจะมาทำตานะคะที่ธีรพรคลินิกค่ะที่เก่าจะเป็นแบบเย็บ3จุดค่ะซึ่งถ้าเกิดเราไปทำเย็บ3จุดอีกรอบนึงมันก็น่าจะหลุดอีกถ้าเราอายุมากขึ้น
อืม
ก็เลยอยากจะทำเป็นแบบกรีดไปเลยแล้วก็เห็นแบบรีวิวของคุณหมอชลธิศที่ธีรพรคลินิกอะเยอะมากๆเราก็เลยอยากสนใจอยากจะมาทำที่นี่ค่ะ
อืม อืมนี่คือแบบหน้าสดเลยเนาะ
ก็เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะหน้าสดเลยค่ะ
พีชีพเนาะมองตรงๆหน่อย อ๋อมันก็จะมีห่างๆนิดนึงตรงนี้เดี๋ยวมองต่ำหน่อยอ๋อเหมือนเราแปะติ๊กเกอร์มาปะเนี่ย
เห็นไหม อันนี้ไม่ได้แปะค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ได้2ชั้นแล้วค่ะคือหาข้อมูลดีขึ้นกว่าเดิมใช่เลยเพราะว่าเราก็จะหาข้อมูลที่เป็น กรีดตาแล้วก็เหมือนทำแล้วต้องมีแบบมีความน่าเชื่อถือมีรีวิวเยอะๆแล้วก็คุณหมอแบบเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนรีวิวเยอะมากแล้วคือตาสวยตาสวยทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนตามันไม่มีรอยเย็บอะปกติที่เราดูแบบรีวิวที่อื่นๆเขาจะมีรอยเย็บเป็นเหมือนรอยตะขาบค่ะแต่ที่เนี้ยคือไม่มีรอยเย็บเป็นตะขาบอะเป็นแค่รอยเส้นก็เลยแบบตัดสินใจมาทำที่นี่เพราะว่าเหมือนไม่ต้องพักฟื้นเราก็ไปทำงานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ทำได้2อาทิตย์ค่ะก็รู้สึกว่าครั้งเนี้ย อาการบวมมันน้อยกว่าแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าใช้หน้าได้เลยคือเหมือนไม่บวมเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีรอยแผล มีคนทักคืออัพลง IG Story มีแต่คนถามว่าไปทำตาที่ไหนมาทำกับหมออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนถามมาเยอะอยู่เราก็เลยโอเคเราทำมาที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่งหน้ามันแต่งหน้าง่ายขึ้นเพราะว่าเป็นเบ้าตาแบบชัดเจนมากขึ้นคือเหมือนแต่งนิดนึงมันก็ดูแบบตาโตตาสวยขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดตาสองชั้นติดเทปตาสองชั้นแล้วก็เน้นการแบบติดขนตาให้มันดูแบบบังไปอะค่ะ <laughs> เน้นแบบเหมือนเราติดขนตาทุกวันเพื่อให้มันดูบังรอยสามชั้นไปคนก็จะแบบไม่ค่อยสังเกตว่ามันมีสามชั้นอะไรประมาณนี้เสียเวลาการติดตาสองชั้นมากๆเพราะว่าเราแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยเซียนในเรื่องของการติดตาสองชั้นเท่าไหร่ พอติดมันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรคือจากแต่ก่อนแต่งหน้าแบบต้องมีชั่วโมงครึ่ง แต่เนี่ยคือแต่งหน้ามาคือไม่ถึงชั่วโมงก็คือเหมือนเราจะเน้นแต่งแค่หน้าตาก็คือปัดขนตาก็ออกมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เนี่ยทำแล้วคือไม่เจ็บเลยแล้วก็เหมือนไม่มีรอยแผลที่เบสชอบมากๆเลยนะคะคือไม่เจ็บไม่มีรอยแผลแล้วก็ ออกมาสวยคือทุกคนพยาบาลที่นี่พนักงานที่นี่บอกว่าทำกับคุณหมอท่านไหนก็สวยซึ่งตอนแรกเราแบบเราไม่ได้ request หมอด้วยอ่ะ แต่ว่าก็ได้ออกตาออกมาที่มันสวยเหมือนกัน ก็คือมั่นใจได้เลยว่าทำที่ธีรพรคลินิกยังไงตาออกมาก็สวยไม่ว่าจะเป็นทำกับคุณหมอท่านไหนนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ถ้าเกิดอยากให้แนะนำนะคะคือเราเป็นคนมีประสบการณ์การทำตามาแล้วสำหรับน้องๆหนูๆหรือว่าใครที่ยังไม่เคยทำตามาก่อนแนะนำว่าให้ ดูคลินิกดูประสบการณ์คุณหมอดู หลายๆอย่างดูรีวิวเยอะๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญดูที่เป็นการแบบกรีดตาจะดีกว่าการเย็บอันนี้คือไม่ได้เบลมที่ไหนนะคะแต่ว่าบางทีอ่ะการเย็บมันอาจจะทำให้มันหลุดเร็วแต่ถ้าที่ไหนเขาเป็นแบบกรีดอะเหมือนที่เนี่ยคือทำที่เนี่ยแบบเป็นแบบกรีดแล้วมันจะอยู่ยาวเพราะว่าอย่างเพื่อนเราอะเพื่อนเราทำที่เนี่ยกับคุณหมอชลธิศมาแบบ10 ปีตาก็ยังเหมือนเดิมตาก็ยังแบบยังสวยอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบตัดสินใจต้องมาทำที่นี่แล้วแหละคือทั้งพี่ทั้งเพื่อนทำที่นี่กันเยอะมากแล้วตาคือแบบ10 ปีตายังอยู่เหมือนเดิมอะทั้งที่เราแบบเราทำมา5 ปีตาเราจาก2ชั้นเป็น3ชั้นไปแล้วอะไรเงี้ย เราก็ต้องทำที่นี่แหละ ฝากช่อง YouTube ของเบสด้วยนะคะเป็นช่อง YouTube หญิงเบสเมาส์มอยนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามลดความอ้วนของผู้หญิงนะคะแล้วก็เรื่องกับคุณแม่หลังคลอดนะคะประมาณอย่างนี้แล้วก็มีช่อง TikTok ด้วยนะคะชื่อว่าหญิงเบสซี่นะคะ ZY 3 ตัวค่ะ